ของคุณเจี๊ยบ ธีระ คนทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเป็นต้องมีกิเลส นะส่วนใหญ่แล้วเป็นต้องมีกิเลสเหมือนกันนะ ติดตัวมาด้วยกันทั้งสิ้นนะเป็นธรรมดาธรรมชาติคนมาตั้งแต่เป็น เดรัจฉานมันก็ มีกิเลสหรือมันก็อวิชชาไม่รู้เรื่อง นะตั้งแต่เป็นชีวะมา เป็นชีวะระดับสัตว์ พืชมันยังไม่เป็นกิเลสไม่ถือว่าเป็นกิเลส นะพอเป็นสัตว์แล้วเริ่มถือว่าเป็นกิเลสแล้วนี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครบขันธ์ห้า จะมากจะน้อยก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคน ที่ได้สั่งสมกัน คนที่คิดดีมีปัญญาก็หมั่นศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อชะล้างกิเลสให้หมดสิ้นไป ถึงขั้นเป็นอริยบุคคลหรืออรหันต์ไปเลยส่วนคนที่คิดชั่ว ก็หมกมุ่นอยู่กับกิจกรรมที่มีแต่พอกพูนกิเลส โดยที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นคนชั่วร้ายแต่กลับคิดว่าเป็นการสร้างสรรค์ความเจริญที่เหมาะสมให้กับโลก ที่มีประชากรอาศัยกันอยู่กว่า 7,000 ล้านคน โลกจึงมีทั้งกลุ่มคนดีที่ปฏิบัติตนเสียสละเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติจนเป็นพระอรหันต์ เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายธรรมะ และกลุ่มคนเลวที่มุ่งกอบโกยทรัพยากรบนโลกนี้ไว้ครอบครองเพียงฝ่ายเดียว เรียกได้ว่าเป็นฝ่ายมาร มีสองฝ่ายฝ่ายธรรมะกับฝ่ายมาร โลกเป็นแบบนี้มาทุกยุคทุกสมัย ถูกต้อง เพียงแต่ว่าในยุคสมัยนี้มีเทคโนโลยีที่คิดค้นประดิษฐ์เครื่องมือสื่อสารขึ้นมาสร้างความสับสนอ้าวสื่อสารนี่เป็น ถูก ทีละว่าเอาแล้ว
เอาไว้ที่นั่นกัน
สื่อสารนี่เป็นตัวสร้างความสับสนนะ สร้างสื่อสารขึ้นมาประดิษฐ์เครื่องมือสื่อสารขึ้นมาสร้างความสับสนให้กับผู้คนทั้งโลก แยกแยะกันไม่ออก สื่อสารมันมากมันสับสนแยกแยะกันไม่ทัน มันเยอะเหลือเกินแยกแยะไม่ทันบางทีก็แยกไม่ออกทันก็แยกไม่ออกมันซับซ้อนลึกซึ้งเหลือเกินแต่ละความคิดเนาะ สิ่งใดดีหรือสิ่งใดชั่ว แค่แยกดีแยกชั่วก็ยังยากแล้วเพราะยิ่งจะไปอ่านสุขทุกข์ ที่อยู่ในเวทนาอยู่ใน จิต อยู่ในจิตอยู่ในเวทนาในจิตของตนนี่ นั่นเป็นโลกุตระดีชั่วนี่ยังเป็นโลกียะ นี่ก็แยกแยะให้ฟังไปแล้ว
อ้าวบางเยี่ยม ใช้ภาษาที่โลนะ
เรียกว่าฝ่ายธรรมะนะฝ่ายมารกับฝ่ายธรรมะ และกลุ่มคนเลวมุ่งกอบโกยทรัพยากรโลกนี้ไว้ครองเลยเรียกว่าฝ่ายมารโลกเป็นแบบนี้ทุกสมัยเพียงแต่ว่าในโลกสมัยนี้ได้อ่านแล้วเนาะคิดค้นประดิษฐ์เรื่องมือสื่อสารขึ้นมาสร้างความสับสนให้คนทั้งโลกแยกแยะให้ไม่ออกว่าดีหรือชั่ว ขบวนการไซออนิสนะขบวนการไซออนิสจึงใช้วิธีนี้ คือ การเข้าไปซื้อ หรือว่าควบคุมกิจการสื่อใหญ่หลักๆของโลกเกือบทั้งหมดก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ CNN BBC สำนักข่าวรอยเตอร์ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์นะ Wall Street Journal หรือสื่อดิจิตอล Twitter เบอร์ยันใหญ่ ร่วมกันเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์แก่ตนไปในทิศทางเดียวกัน สื่อสารมวลชนแขนงต่างๆของประเทศทั่วโลกก็แล้วแต่เสนอข่าวที่ได้รับจากสื่อใหญ่เหล่านั้น อันนี้ก็เป็นวิธีการเป็นแท็กติกของพวกนายทุน หรือพวกมีอำนาจบางทีก็ยึดด้วยอำนาจบางทีก็ยึดด้วยทุนเอาสื่อเป็น ให้มา ออกข่าวตามที่เราต้องการ สื่อข่าวตามที่เราต้องการอย่างนี้เป็นต้น นะก็เป็นอำนาจบาตรใหญ่ ด้วยอำนาจทุนด้วยทุนซื้อเอา ให้ว่าตามที่ฉันควร ต้องการให้ว่า หรืออำนาจบาตรใหญ่ อำนาจปืนอำนาจระเบิดเป็นทหารเป็นต้น หรือเป็นนักเลง นักเลงก็อำนาจบาตรใหญ่เหมือนกัน เนี่ยก็มีในมนุษยชาติซับซ้อนอยู่อย่างนี้ พูดง่ายๆก็คือที่โลกวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นฝีมือของจอมมารร้ายกลุ่มนี้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามก่อการร้ายความวุ่นวายทางการเมือง แม้กระทั่งเรื่องโรคระบาดที่แพร่ไปทั่วทั้งโลก เป็นเชื้อชั่วที่ถูกถ่ายทอดกันมาจากเหล่านักล่าอาณานิคม ล่าอาณานิคม ล่าเมืองขึ้นล่านิคมต่างๆมาอยู่ในอาณัติของตนเอง เมื่อหลายปีก่อนเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขนาดเอาฝิ่นไปมอมเมาคนจีน พอถูกต่อต้านจากทางการก็ก่อสงครามด้วยอาวุธที่ร้ายแรงกว่า แล้วทำไมจะปล่อยเชื้อโรคใส่คน แล้วทำวัคซีนหลอกๆออกมาขายทำกำไรมหาศาลไม่ได้นี่ ถือว่าวัคซีนนี่เป็นเครื่องมือในการ เอาโรคมาปล่อยและสร้างวัคซีนขึ้นมา ซื้อขายเพื่อกอบโกย ก็เอาก็ว่าไป ไอ้เรื่องนี้นี่อาตมาก็ยังไม่รู้ว่า เดี๋ยวนี้มันเก่งถึงขั้นสร้างเชื้อโรค แล้วก็มาปล่อยเชื้อโรคออกไปให้ทั่วโลกได้ มันไม่กลัวจะเข้าไปหาตัวเองตัวเองก็คนเหมือนกัน ถ้าปล่อยไปหาคนอื่นได้มันก็มาหาตัวเราได้ดิ มารู้จักวิธีป้องกันเหรอ นะ อันนี้คนจะเก่งขนาดนั้นนะ อาตมายังไม่ค่อยสนิทใจ ยังไม่ค่อยเชื่อสนิทใจ ว่าเก่งขนาดนั้นเหรอ แต่คิดได้ คิดอย่างเงี้ยถ้าเก่งขนาดนี้ก็โอ้โหคนนี้มันเก่งไม่ใช่เล่น มันอยู่ยากต้องมาอยู่หมู่บ้านราชธานี Asoke แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยนะหมู่บ้านราชธานี Asoke ก็ปิดถาวรต้องให้ใครเข้า เราก็ดูที่เนี่ยปลูกกินเองเลยนี่ไปกินไปจนแก่ตาย เชื่อไหมเด็กๆพวก Asoke เราเนี่ยราชธานี Asoke เนี่ยไม่ต้องเปิดเลยเมืองอยู่ในพวกเราเองเนี่ยปลูกกินไปจนแก่ตายเลยเนี่ย อีกกี่ปีกี่ร้อยปีก็ได้เชื่อไหม เชื่อไหม ดินไม่ดีก็ทำปุ๋ยเสริมหมุนเวียนอยู่เนี่ย ปลูกกินปลูกใช้ปลูกใช้ปลูกกิน รับรองอยู่ไปได้รอด นี่จะเห็นได้ว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนี้ จบ ไม่ต้องไปงองอนใครเลย นอกจากไม่งองอนใครแล้วเรา สร้างอาหารเป็นอาหาราวุธ อาหาราวุธ อาวุธอาหาร ใช้อาหารเป็นอาวุธ ใส่ไปเลยยิงอาหารใส่เข้าไป ยิงมะเขือเทศไปให้500 ตัน ยิงบล็อกโคลีไปอีก20 ตัน ยิงลูกระเบิดใหญ่กะหล่ำปลีไปอีก20 ตัน
ต้องขยายด้วยครับพ่อท่าน
นะ
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราส่งอาหารที่เป็นพิษไปให้ข้าศึก
ไม่ใช่พิษ วิธีส่งไง เรายิงเอา
อาหาร
เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่อง ใช้โดรนหรือใช้ พาหนะยิง เดี๋ยวนี้ ยิ่งกว่า รถไฟ
ความเร็วสูง
รถไฟเร็ว รถไฟหัวจรวดหัวลูกปืนเร็วเร็วเนี่ยเราก็ใช้ทั้งแบบรถไฟหัวลูกปืนแต่ใช้ทางอากาศเลยยิงปรึ๊ดไปเลย แทนที่จะให้มันบรรทุกไอ้หัวระเบิดไปเท่านั้น เราบรรทุกอาหารเนี่ยไปให้เขา
ไม่ได้ไปทำลายเขานะครับ
ไม่ได้ไปทำลาย
ไปเราไปเลี้ยงเขานั่นแหละ
ไม่ได้ไปทำลาย นะ ด้วยโรคระบาดแพร่ไปตลอดทั้งชั่ว เป็นเชื้อชั่วที่ถูกถ่ายทอดกันมาจากนักล่านั้นก็เมื่อหลายร้อยปีก่อนขนาดเอาฝิ่นไปมอมจีนพอถูกต่อต้านจากจีนก็ก่อสงครามด้วยอาวุธที่ร้ายแรงกว่าแล้วทำไมจะปล่อยเชื้อโรคใส่คนแล้วทำวัคซีนหลอกออกมาขายทำกำไรให้มหาศาลไม่ได้แถมยังเป็นการจำกัดประชากรโลกไม่ให้ขยายเพิ่มขึ้นมาแย่งชิงทรัพยากรของพวกเขาในอนาคตอีกด้วย ก็คิดไปได้เขาทำจริง ก็ว่าไป ในอเมริกามักมีคนเอาปืนออกมากราดยิงเด็กนักเรียน ชาวบ้านร้านถิ่นอยู่เป็นประจำ รัฐบาลไม่สามารถออกกฎหมายจำกัดการค้าปืนได้ เพราะจอมมาร เป็นเจ้าของโรงงานผลิตอาวุธ เห็นไหมมันซ้อนซ้อนซ้อนอย่างเงี้ยสามารถล็อบบี้ผู้แทนในสภาคอยยับยั้งกฎหมายเหล่านี้ ผมถึงเคยกราบเรียนพ่อท่านตอนนี้แหละจุดสำคัญพวกนั้นก็คือพวกขี่ม้ารอบค่าย มาถึงยิงเข้าเป้าตรงนี้ผมก็ถึงเคยกราบเรียนพ่อท่านว่า อุดมการณ์ของพ่อท่านนี่น่าจะเอามาปราบพวกทุนนิยมสามานพวกนี้ ถึงจะคู่ควรกับระดับของพ่อท่าน ไม่ต้องไปสนใจการเมืองจิ๊บจ้อยของบ้านเมืองของบ้านเรา เพราะผู้มีอำนาจของเราเขาไม่ชอบคนดีมาทำแข่ง พ่อท่านก็เลยถูกบั่นทอนทำลายความน่าศรัทธา ด้วยคดีอาญาของบ้านเมือง ไป อย่างน่าเสียดาย ขอให้พ่อท่านมุ่งมั่นสร้างชุมชนของชาวอโศกให้เป็นถิ่นพุทธแดนเกษตรตามอุดมการณ์ที่ตั้งไว้โดยไม่ต้องไปเปลืองกำลังปัญญา ข้องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองที่ซับซ้อนของทางโลกวงเล็บเปิดซึ่งก็ไม่พ้นการเมืองไทยไปด้วยวงเล็บปิด และก็จะเป็นการช่วยถนอมสุขภาพร่างกายของพ่อท่านไปในตัว เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบรรลุสมหวัง ไปเองทุกประการ ก็ขอบคุณในความเห็น ของเจี๊ยบ ธีระที่ ให้ความเห็นมา อาตมารับฟังปฏิบัติตามพอสมควร นะปฏิบัติตามพอสมควร จริงๆแล้วอาตมาทำอยู่บ้างตามที่เจี๊ยบว่า ก็ไม่ได้ไปทำซะเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นยุ่งกับการเมืองไม่ว่าจะยุ่งกับนายทุนอาตมายุ่งทั้งนายทุนทั้งการเมืองเพราะร้ายกาจทั้งคู่ นักการเมืองนี่แหละจริงๆร้ายกาจกว่าทุนนิยมด้วย นักการเมืองนี่ว่าจริงๆจุนจ้านวุ่นวายอยู่การเมืองกว่านายทุน นายทุนมุ่งหน้ามุ่งตาสร้างความ ให้คนเขาศรัทธาเลื่อมใส แต่นักการเมืองนี่ไม่ค่อยสร้างศรัทธาเลื่อมใส เอาแต่อำนาจบาดใหญ่ใส่ตัวเพื่อจะเบ่งจะข่ม นะ เพราะฉะนั้นจะว่าจริงแล้วเนี่ยนักการเมืองละร้ายแรงยิ่งกว่านายทุน จะว่าไปแล้ว จริงๆแล้วก็ทั้งความเป็นการเมืองความเป็นทุนนิยม ที่อเมริกาเนี่ย เป็น เจ้าของวิธี ทั้ง สะสมทุน แล้วก็สร้างอำนาจการเมืองเนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทบจะทุกคนเลย มีน้อยที่เป็นประธานาธิบดีจนๆไม่ใช่ใช้ทุนเป็นอำนาจแล้วก็เป็นประธานาธิบดีที่ดี เช่นลินคอล์นเป็นต้น นอกนั้นแล้วจะประคุณเอ๋ย ทั้งนั้นทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะเพิ่งจะผ่านไปหยกๆเนี่ย ประธานาธิบดีอะไร ฮะ ฮะ เป็ดทรัมป์ โดนัล เป็ดขาเป๋เป็ดทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์ ที่ผ่านไปหยกๆใช้ทั้งทุนเต็มที่ใช้ทั้งอำนาจบาดใหญ่ นะซึ่งเป็นตัวอย่างที่โอ้ นะ ร้ายแรงเพราะรวมทั้งสองสภาพเลยทั้งกำลังทุนและกำลังอำนาจ มารวมกัน นะ ซึ่งเราชาวโศกเรานี่เราเข้าใจดี ไม่เอาทั้งคู่ ไม่เอามันเป็นบาป มันเป็นอกุศล เป็นเรื่องเลวร้ายที่เราจะไม่สั่งสมใส่ วิบากของเราเป็นอันขาด เรามาสร้างแต่คุณงามความดี และก็เรียนรู้ปรมัตถ์เรียนรู้จิตของเราที่สุขที่ทุกข์เนี่ย เรียนตัวนี้ให้สำคัญ แล้วก็เลิกสุขเลิกทุกข์ให้สมบูรณ์แบบ เป็นอรหันต์ได้ แม้จบอรหันต์แล้วคุณอยากจะอยู่ในโลกคุณอยู่ได้อีกนานเท่าพระอวโลกิเตศวรเชิญ มีปณิธานที่จะ สอนคนรื้อคนให้ เป็นอรหันต์ให้หมดโลก จนกระทั่งคนในโลกเนี่ย บรรลุอรหันต์คนสุดท้ายแล้วท่านถึงจะปรินิพพานเป็นปริโยสาร นี่ปณิธานของพระอวโลกิเตศวรหรือกวนอิมเนี่ย นะกวนอิมกับนเรศวรก็คืออวตารปางเดียวกัน นะ เพราะใครจะมีปณิธานอยากจะอยู่ยาวนานถ้า ยาวนานถึงขนาดนั้นนะมันจะเป็นไปได้ง่ายๆอาจจะเอาคนในโลกเนี่ย ต้องสอนคนให้บรรลุอรหันต์หมดเป็นคนสุดท้ายจึงจะเลิก นี่มันก็นิรันดรเราดีๆนี่แหละ ก็อยู่ตลอดกาลนาน forever นิรันดรเราดีๆเนี่ยมันจะไป ได้ตายเลย ไม่ได้ปรินิพพานเป็นปริโยสารหรอก แต่ก็เป็นปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ในมนุษยชาติซึ่งเป็นความ มุ่งมั่นที่จะช่วยคน ที่จะทำให้คนประเสริฐ รอดพ้นหลุดพ้นสูงสุดจนสุดท้าย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โอ้โหสุดยอดเองเหมือนกัน นะเก่งขนาดเลยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังปณิธานที่ยิ่งใหญ่ชั้นเดียวกัน ดี ทำไปเถอะเท่าที่จะมีอายุไข เราก็ทำไป